สวัสดีค่ะพิมเองเป็นคนหนึ่งนะคะที่บ้าผลิตภัณฑ์สปามากบ้าอะไรที่เป็น aromatherapy มากนะคะปกติในบ้านพิมเนี่ยก็จะมีพวก diffuser นะคะต่างๆหรือว่าเป็นแบบประเภทน้ำหอมที่ใช้ในบ้านอย่างเงี้ยอย่างปกติก็จะใช้เป็นพวก reed diffuser อะไรเงี้ยวางไว้หลายมุมมากในบ้านนะคะมุมนั้นกลิ่นหนึ่งห้องน้ำห้องนอนห้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะวางไว้เต็มไปหมดเลยแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นของพวก reed ก็คือว่าพอคุณเลือกใช้แล้วเนี่ยนะคะใส่เจ้าตัว essential oil ที่คุณชอบกลิ่นที่คุณชอบไปแล้วเนี่ยพอปักก้านปุ๊บคราวนี้คุณก็ต้องรอจนกว่าเขาจะหมดไปนะคะเพราะนั้นบางทีเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานบางทีเราอยากจะเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนอารมณ์เราอยากจะแบบว่า art อะตอนนี้อยากจะผ่อนคลายลาเวนเดอร์ตอนนี้อยากจะตื่นตัวอยากจะเปลี่ยนกลิ่นอะไรพวกนี้นะคะถ้าเป็น reed พวกนี้เนี่ยก็จะทำไม่ได้เพราะว่าคุณปักไปแล้วคุณต้องใช้ต้องให้เขาเป็นกลิ่นนั้นนะจนกว่าเขาจะหมดแล้วคุณค่อยเปลี่ยนนะคะแต่ทีนี้วันนี้ก็เลยมาพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กในบ้านอันใหม่นะคะคือจะเป็นเขาเรียกว่าเตา Aroma Therapy Diffuser นะคะคือเป็น Diffuser เหมือนกันอันนี้เป็น reed แต่อันนี้เนี่ยเป็นตัว Ultrasonic นะคะคือว่าใช้ความสั่นสะเทือนนะคะเพื่อจะทำให้น้ำเนี่ยกลายเป็นไอที่ผสมกับพวก Essential Oil แล้วเนี่ยแล้วทำให้เกิดกลิ่นในบ้านนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นของ Donna Chang นะคะเป็นตัวใหม่ที่พิมเพิ่งจะแบบ เอามาใช้ที่บ้านนะคะคือจะมีปุ่มเปิดปิดนะเดี๋ยวพิมอยากให้ดูนิดนึงฝาด้านบนเนี่ยไม่ได้แบบว่าปิดล็อกอะไรแน่นหนานะคะคือเหมือนกับแค่ครอบไว้เฉยๆนะคะสามารถที่จะเปิดอย่างนี้ได้ด้านในเนี่ยคือจะเป็นไอน้ำนิดนึง นะด้านในจะเป็นไอน้ำนิดนึง เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้คือพิมพ์กำลังใช้อีกหนึ่งเครื่องไฟฟ้ากำลังทำกับข้าวอยู่ในห้อง นะก็ด้านในเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นเหมือนกับเป็นถ้วยนะคะแล้วก็มีที่ให้ใส่น้ำโดยที่เขาจะมีขอบไว้ชัดเจนนะคะว่าคุณให้ใส่ได้ถึงระดับไหนคุณก็สามารถจะเติมน้ำลงไปได้จากนั้นเนี่ยก็ใส่พวกกลิ่น essential oil ต่างๆที่คุณชอบจะเป็น lemongrass lavender นะคะจะเป็นยี่ห้อของเขาเองหรือว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นที่คุณมีนะคะก็สามารถจะใส่ลงไปได้โดยที่ปกติแล้วเนี่ยใส่กันอยู่ที่6หยด8หยด10หยดขึ้นอยู่กับความชอบของคุณบางคนชอบกลิ่นอ่อนๆอะไรเงี้ยแต่พิมเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบพุ่งมาเลยจ้ะกลิ่นเอาแบบให้เต็มที่เดินมาแบบต้องชะงักเลยว่าแบบมีกลิ่นนี้อยู่ในบ้านอะไรประมาณนี้นะคะพิมก็จะใส่ไปแบบ8หยด10หยดเลยอะไรประมาณนี้ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของกลิ่นของเขานะคะถ้าเป็นพวกกลิ่นแบบหวานๆแบบลาเวนเดอร์อะไรแบบเนี้ยก็ต้องใส่เยอะนิดนึงแต่ถ้าเป็น lemongrass อะไรพวกนี้นะคะ6หยด7หยดเนี่ยเริ่มรู้เรื่องแล้วนะคะก็คือว่าหยดลงไปปุ๊บเสร็จคุณก็แค่ปิดฝาตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วไม่ต้องปิดฝาก็ได้นะแต่คุณจะเห็นเลยว่าน้ำมันจะกระเทือนขึ้นมานะอยากจะขยับกล้องไปเห็นใกล้ๆนะคะว่ามันเป็นยังไง นะ นี่เห็นไหม ฟึบ อันนี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเพราะนั้นมีสายไฟนะคะนี่คือต้องเสียบปลั๊กเอาไว้นะคะนี่พิมจะกดปุ่มให้ดูนะว่าเวลาที่กดปุ่ม1ครั้งเนี่ยนะคะเครื่องมันจะเริ่มทำงานนะแล้วก็น้ำเนี่ยมันจะกลายเป็นไอขึ้นมานะคะโดยผ่านการสั่นสะเทือนเห็นไหม กลายเป็นแบบนี้นะคะมันทำให้น้ำเนี่ยมีการหยดกระเด็นไปกระเด็นมานั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาต้องมีฝาตัวนี้เพื่อปิดนะคะพอปิดแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเหมือนเป็นภูเขาไฟอะค่ะ มันก็จะเป็นไอขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยเป็นไอขึ้นมาทางด้านบนแบบนี้นะคะ มันก็จะดูสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็นอกเหนือจากฟังก์ชันที่สามารถจะเปิดตลอดได้แล้วนะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าใส่น้ำไว้จนเต็มเนี่ย คุณสามารถที่จะเปิดทิ้งไว้ตลอด คือเรียกว่าให้เครื่องเนี่ยทำงานตลอดได้ มันจะเปิดไปได้ประมาณ 8-10 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดคุณกดอีกหนึ่งครั้ง นะคะ เครื่องจะทำงาน 30 วินาที แล้วก็หยุด 30 วินาที ก็คือเรียกว่าสลับไปอย่างนี้เรื่อยๆอัตโนมัตินะคะ จะทำให้การเติมน้ำเต็มกับเต็มถ้วยข้างในเนี่ยค่ะหนึ่งครั้งเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 20 ชั่วโมงหรือ 1 วันนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากการที่เป็นตัว diffuser แล้วเนี่ย ตัวนี้ยังเป็นโคมไฟด้วยนะ สามารถจะกดปุ่มเปิดปิดอย่างนี้ได้ ซึ่งเขาจะกระพริบนะคะ กระพริบ สังเกตเห็นไหม dim นะคะ จะมีการ dim ได้แล้วก็สว่างขึ้นมา อันนี้จะเป็น1โหมด แต่ถ้าเกิดคุณกดอีกครั้งหนึ่งก็คือเขาจะสว่างแบบนี้ค่ะ ไปตลอดนะคะ คือจะสว่างนี้ไปตลอด ก็คือเรียกว่าแล้วแต่ความชอบของคุณเรียกว่าแทนที่จะซื้อแค่โคมไฟหรือแทนที่จะซื้อแค่ diffuser นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้เนี่ยคือเรียกว่าสามารถทำงานได้ทั้ง2อย่างเลยค่ะ นะคะก็ได้ทราบถึงความดีงามของเตาชี่ไปแล้วนะคะ จริงๆแล้วก็มีหลายยี่ห้อหลายแบบหลายรูปทรงหลายสไตล์ คุณสามารถไปลองหาดูได้ในตามห้างสรรพสินค้านะคะ พวกแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับอโรมาเกี่ยวกับ home spa พวกนี้เขาจะมีเตาชี่แบบนี้มาขายนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าของ Donna Chang เป็นอะไรที่ออกแบบได้สวยดีนะคะ พิมชอบที่มันเป็นทรงหยดน้ำแบบนี้ แล้วก็มีโคมไฟในตัว เขามีทั้งหมด 3 สีนะคะ อันนี้จะเป็นสีเทาเห็นไหมเวลาที่ไฟดับไปจะเป็นสีเทา จะมีสีเทา สีเขียวนะคะ แล้วก็สีส้ม เพราะฉะนั้นสีไหนที่แบบเข้ากับธีมบ้านคุณก็ลองดู แล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่ได้แพงมาก ตอนแรกพิมเดินผ่านเนี่ยนะ เดินผ่านพวกร้านพวกนี้มองไปก็แบบสงสัยแพง <laughs> นะ ปรากฏว่าพอเข้าไปเช็คราคาดูเนี่ย 3,950 บาทนะคะ แต่ว่าบางทีเขาก็จะมีโปรโมชั่น มีอะไรพวกนี้นะ ก็ต้องลองดูนะคะ รวมไปถึงว่าคุณไม่จำเป็นต้องซื้อ essential oil ของเขานะคะหากคุณมีอยู่แล้วที่บ้านก็สามารถใช้ตัวที่มีอยู่แล้วที่บ้าน หรือถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าชอบ mix เป็นคนที่แบบว่าชอบ patchouli ผสมอันนี้อันนี้ผสมกันอะไรอย่างนี้นะคะ คุณสามารถที่จะหยดผสมกันนะคะ แต่งกลิ่นเองได้เลยวันนี้มีอารมณ์อยากจะได้กลิ่นนี้วันนี้อารมณ์อยากได้กลิ่นนี้อะไรพวกนี้นะคะ สามารถเช่นกัน แล้วก็ที่ดีอย่างนี้คือสามารถที่จะโยกย้ายเนื่องจากว่าความเล็กแล้วก็มันเบามาก มันเป็นเครื่องที่เบามากยังงงมันสามารถทำงานขนาดนี้ได้ยังไงนะคุณสามารถจะย้ายเข้าไปอย่างตอนกลางวันไว้ในห้องนั่งเล่น ตอนกลางคืนไว้ในห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไอ้เจ้าไอน้ำที่มันเนี่ยนะคะถูกอัลตราโซนิกทำให้มันเป็นไอขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเขาบอกมันจะช่วยเพิ่มความชื้นในอากาศในห้องที่คุณอยู่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างบ้านอย่างเงี้ยอย่างคอนโดเงี้ยเปิดแอร์แทบจะตลอดเลยมันทำให้อากาศค่อนข้างแห้งการที่เปิดเจ้าตัว diffuser ที่เป็นแบบไอน้ำขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ช่วยให้อากาศในบ้านเนี่ยนะคะ มันแห้งน้อยลงว่างั้นเถอะทำให้ผิวเราไม่แห้งมากไป ซึ่งจริงแล้วถามบอกช่วยได้ 100% ไหมยังคงควรจะทาโลชั่นอยู่นะคะ <laughs> ยังเน้นนะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันค่ะ เป็นหนึ่งทางเลือกเนอะพิมก็บอกเลยว่าชอบตัวนี้มาก เพราะว่าสามารถจะเปลี่ยนกลิ่นได้ตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะ เทกลิ่นนี้ลงไปแล้วนะคะเปิดไปแล้ว 2-3 ชั่วโมงเบื่อแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณไม่ต้องใส่น้ำจนเต็มก็ได้นะคุณใส่แค่แบบ1 ใน 4นะคะแล้วก็ใส่กลิ่นหนึ่งแล้วพอมันหมดแล้วหรือว่าแค่เพียงแบบอยากจะเปลี่ยนกลิ่นนะคุณก็แค่ยกเตาเนี่ยค่ะไปเทน้ำทิ้งนะคะแล้วก็เอาผ้าบิดหมาดเงี้ยซับๆนิดนึงแล้วคุณก็ใส่น้ำลงไปใหม่แล้วคุณก็เติมกลิ่นใหม่ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำเต็มตลอดแต่สมมติใครที่แบบโอ้โหฉัน love กลิ่นนี้มากนะคะอยากจะมีกลิ่นนี้อยู่ที่บ้านตลอดวันคุณก็ใส่เต็มไปเลยแล้วก็ใส่น้ำมันหอมระเหยกลิ่นที่คุณชอบเต็มๆลงไปเลยได้เลยนะคะก็จะอยู่ได้อย่างที่บอกเปิดเต็มๆ 8-10 ชั่วโมงถ้าเปิดแบบเปิดสลับปิดทุก30วินาทีก็ประมาณ20ชั่วโมงก็เรียกได้ว่าวันหนึ่งอะค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งที่เจ๋งก็คือว่า พอมันระเหยจนหมดเองแล้วเนี่ยนะคะเครื่องจะตัดอัตโนมัติคือถ้าไม่มีน้ำให้เขาทำระเหยให้มันกลายเป็นไอแล้วเนี่ย เครื่องจะตัดและปิดอัตโนมัตินะคะซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยคือปลอดภัยนะคะเพราะนั้นเรียกว่าถ้าเกิด อยากจะได้เตาชีไปใช้ <laughs> ไปลองดูแล้วกันนะคะก็ นะประมาณนี้แหละสำหรับติ่งสปาติ่งอโรมาเทราพีนะคะคนที่รักกลิ่นหอมในบ้านนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะแล้วเราเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ